เขาต่อเองเดี๋ยวเขาต่อเองเขาต่อเอง
อ๋อ
อ้าวสองคนไปทำอะไรมาเนี่ยตัวเปียกลอกมักแลกมาเลย
มา
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มาเดี๋ยวเขายายพูดจบไปเลยมาเลยครับ
พูดไม่เป็นกันแล้วลูกนะ
ยายสวัสดีครับ
อ๋ออุ้ยสวัสดีค่ะผู้กอง
ครับโอเคโอเค
แม่ฟ้าเอ้ยแม่ฟ้าใช่ไหม
นี่ครับ
เออแม่ฟ้า
เราเพิ่งเคยเจอกันนี่หว่า
ไปไงมาไงกันคะเนี่ยอุ้ยหอบของกันมาเยอะแยะเลย
พอดีผมกับฟ้าเนี่ยซื้อของมากะว่าจะมาฉลองให้คุณป๋านะครับ
ยายฉลองด้วยอีกคนหนึ่งเรามารวมกันช่วยกันฉลองมาลูกมาเอาไม้จัดการ
ได้ครับได้เลยครับ นั่งเลยไม้มา
ไปจัดการ
เร็ว
เอาไปไว้ไหนอะ
เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวเอาจริงครับ
ฟ้าอ่ะเพื่อน
แต่ทำที่สอน
เรียกแม่ฟ้า
ฟ้าแม่ฟ้าแต่เมื่อกี้เรียกแม่ฟ้าแม่ฟ้า
เถียงด้วยครับ สวัสดีครับ และนี่ก็คือพี่เขตของเราครับ
อ่ะครับครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ
ไงบ้างครับพี่ครับ
ก็พี่เขตถ่ายละครเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็สนุกดีครับมีความสุขดีครับผมฮะ
ฝากละครหน่อยครับ
อ๋อฝากละครนะครับอ่ะฝากละครเรื่องแม่คุณเอ๋ยด้วยนะครับผมก็ยังไงติดตามชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีผมนะครับมีน้องพีเล่นนะครับก็สนุกสนานแน่นอนนะครับผมอย่าลืมติดตามชมครับ
ครับ
อืม